ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ อาหารเสริมดีท็อกซ์บำรุงเลือด ที่คัดสรรสารสกัดที่มีสรรพคุณในการดูแลระบบเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นดูแลร่างกายง่ายๆทุกวันด้วย เค โอ วันละหนึ่งแคปซูล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เค โอ ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สุภาพสตรีทานแล้วเวลาประจำเดือนมาจะปวดท้องน้อยลง ผิวขาวขึ้น ใสขึ้น ลดสิวอักเสบได้ดีขึ้น ผิวเรียบเนียน หลับง่ายขึ้น หลับสบาย หลับลึก ตื่นมาไม่เพลีย ป้องกันไข้หวัดต่างๆได้ดี เค โอ อาหารเสริมดีท็อกซ์ให้ร่างกายของคุณสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ